กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะเนาะวันนี้เราจะกลับมาแก้มือแมพ Edward Train Eater เดี๋ยวก่อนขอเช็คชื่อก่อนโอเค Edward the Man Train Eater คลิปที่แล้วผมอ่านผิดเป็น Edward Train Eater นะครับเนาะ ใช่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดฟุตดูย้อนหลัง ซึ่งก็เลยว่าผมนั้นเกลียดปืนสไนมากๆมากๆผมลองใช้ดูแล้วผมเลยไม่ชอบว่าตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยน ปืนกันนะครับเนาะเป็นปืนอะไรดีวะ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นผมว่านะผมจะเปลี่ยนเป็นปืนนี้ละกัน เฮ้ยไม่ใช่ผมจะเปลี่ยนเป็นอีกปืนหนึ่งปืนนี้เฮ้ยคุณน่ะเกมแค่15แค่15ก็ไหวชิวครับแค่15ก็ไหวชิวครับ ก่อนนะขอหาก่อนนี่ไงโอเคผมว่าผมจะใช้ปืนกระบอกนี้แหละช่วย เล่นกับลูกซองเป็นแบบนี้ ตึงตึงตึง ทุกคนครับ แบบเนี้ย ทุกคนครับคือ ตอนนี้ผมได้เชี่ยวชาญมาแล้วก็คือโบกี้มี1 2 3 4ซึ่งถ้าเป็นรถไฟของล็อบบี้นะถ้าไม่รวมอันนั้นก็จะเป็น ซึ่งแต่ถ้าเราเข้าไปในเกมมันยาวเป็นหางว่าวเลยครับทุกคน เพราะมันจะมีคนแอบซื้อโบกี้เพิ่มไม่สิไม่แอบมันซื้อเลย โอ้ยคลิปนี้จริงๆก็จะมาเล่น ROV นะครับนะ แต่โปรแกรมมันทุกคนมันอัดไม่ได้อะ คือเอาง่ายๆคือเกมมันไม่รับรองดีกว่าไม่ว่าอย่าโทษโปรแกรมเลย ผมคุณทำอะไรโทษแต่โปรแกรมโทษแต่เกม ขอกลืนน้ำลายก่อน แป๊บหนึ่งนะพูดมากน้ำลายย้อยเลย ที่ผมจะเล่น ROV นะแต่ผมก็ไม่ได้ เล่นให้ทุกคนดูอ่ะ ทุกคนอย่าหวังเลยจะได้เจอหน้าผม แต่ผมอย่าหวังเลยว่าผมจะเปิดหน้านะครับเนาะผมขี้เกียจเปิด ออกเดินทางไปโลดไปวิโรดเกาไข่ ผมว่างั้น ผมว่างั้น ขอปิดแชทก่อนนะ ปานกลางเชื่อผมปานกลางมันจะยากเสมอ ปานกลางแบบปกติไม่มีอยู่จริง โอเคเอาง่ายๆผมนั้นจะมาที่ โอเคตอนนี้เราอยู่โบกี้สุด สามอันสุดท้ายเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปโบกี้อันข้างหน้าเนาะ ผมเกลียดโบกี้ที่มันแบบมันต้องกด E เพื่อปลดล็อกอะ คือทำเพื่ออะไรเกม ผมก็งงกับเกมนี้เหมือนกันนะ ว่าแบบคือแค่ลงรถไฟเนี่ยมันถึงขั้นตายแล้ว ถ้าใครชอบเล่นแบบนี้ก็น่าจะรู้ดีว่ามันเป็นยังไงมันคืออะไร มันคืออะไรมันคืออะไรโอเคตอนนี้เราไปอยู่หัวขบวนโอ้โหไอเอ็ดเวิร์ดนิว โทษครับ แล้วประเด็นคืออันนี้ก็ลูกซองเหมือนกัน ลูกซองแบบยิงอันเดียวจริงๆอ่ะ ช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่ เฮ้ยยิงตรงนี้แหละ โอเคยิง ไว้ก่อนหรือว่าลูกซองอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ก่อนขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ โอ้ shit Holy shit มันมาแล้วโอ้โห ขอใส่กระสุนก่อนขอสลับสับใส่กระสุนก่อน โอเคมา เอ็ดเวิร์ดมันไปแล้วทุกคนโอ้โห มันกลับมาใช้ชื่อพ่อหนวดขาวยุคชื่อยุคสมัยนี้นะก็คือหนวดขาว แต่ต่อมาก็ได้กลายเป็นของก๊อตบาร์กี้แท้แต่ต่อมาก็ได้กลายเป็นของก๊อต เพื่อน ทำอะไร ทำอะไร โอ้โห เอ็ดเวิร์ดมาแล้วเอ็ดเวิร์ดมาอีกแล้วมาเราก็จะเปิดประเดิมด้วยโบ Holy shit โอ้ยถ้ายิงเข้าเบ้าหน้าของไอเอ็ดเวิร์ดนี่คือแบบเขา วิเชียมันเห็นผมแล้วทุกคนมันเห็นผมแล้ว แล้วมันก็บังกันโน่บักหานี่บักหานี่ มกค่า มกค่าเย้ โอ้ holy shit holy shit โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้ามันลงมาทับประตูโอ้พระเจ้า มันปิดทางเข้าไว้หมดแล้วอะทุกคนไอเอ็ดเวิร์ดเนี่ย โอเคตอนนี้โอ้โหโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าคือกูต้องอยู่กับมึงใช่ไหมโอ้พระเจ้า เอ็ดเวิร์ดโอ้โหมันเอ็ดเวิร์ด <coughs> ไอเอสมันเล่นผมเกือบตายเลยมันจ้องจะเซ็ตยอผมแล้วมันก็ทำให้ผมเกือบให้ตูดผมระบม เฮ้ยเพื่อนหลบไป วู้อุ้ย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  บุกบุกบุก บุกบุก บุกบุก วัดเอามัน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  โอเคมันหนีแล้วมึงจะหนีไป ไหน ช่วงนี้ไม่ได้เล่น Free Fire ฝีมือเลยตกเยอะ ผมไม่ได้เล่น Free Fire ครับทุกคน แต่ผมเล่น Fortnite ยอกยอก ช่วงนี้ผมจะเล่นแต่ ROV นะทุกคน โอ้พระเจ้ามันมาแล้วยอกยอกยอก กูเปิดไปกด Caps Lock Caps Lock เพื่อนอยากโดดไหม โอ้เพื่อนเพื่อนนายรอดมาได้ไงวันนั้นน่ะนายโดนไอเอ็ดบทถล่มหนักเลยนะเพื่อน เพื่อนโอ้พระเจ้าโง่มาได้ไงวะเนี่ย กูรอดแค่ กู รอดก็กระบุก็บุญเล่นโอเคไป มันไปอยู่ด้านหน้าเลยเหรอวะ ก็คือผมถือปืนแบบทหารมาแบบ อุ้ยเช็ด โอ้มันมาเด้งอะไรวะตอนนี้ มาให้เด้งอะไหมอุ้ยโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้ามีคนตกรางโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้ามันล่วงมาแล้วโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า โอเคเรายังรอดมาได้ ว่าตรงนี้มันจะมีปืนระดับ สีม่วงอยู่ใช่สีม่วงแต่โอ้พระเจ้าแต่กูเกือบตายโอ้ ปืนสีม่วงเนี่ยเราจะไปดูกันว่าปืนสีม่วงคืออะไร และงบเราจะพอไหมมาดูกัน วู้เอพิโกกี ดูโซแล้วมันขายของแพงชัวร์ โอ้เนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ขายของ โอ้ขายไม่แพงเลยขาย sniper อีกฮะ โอเค ก็ถือว่าการแก้มือครั้งนี้ก็ได้อยู่นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับ เอาเชี่ยเอาลืมกดหยุด เอาลืมกดหยุดคลิปโค้ดผมลืมกดหยุด